อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกัน อืม สวัสดีครับ ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อ The Yard ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
The Yard Suksamran
The Yard Suksamran นะครับ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
แปดโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับ
ไม่หยุดค่ะ
โอเคครับ เมนูแนะนำของที่นี่กาแฟอันไหนครับที่อร่อยที่สุดครับ
อ่าถ้าเป็นกาแฟเมนูแนะนำก็จะเป็นอันนี้ค่ะเอสเปรสโซ่โทนิกก็จะเป็น
ตามนี้เลยนะครับที่ตั้งตั้งไว้
ใช่ค่ะ เป็นกาแฟผสมชเวฟค่ะ ก็จะมีความซ่าของของชเวฟความเปรี้ยวของชเวฟค่ะ
คือ
แล้วก็ใส่ด้วยเอสเปรสโซ่สองช็อต
ครับก็คือของเป็นเมนูแนะนำของของที่ร้านเลยนะครับ
ใช่
The Yard เหรอครับ
The Yard ค่ะ
ชื่อว่า The Yard
ใช่ค่ะ
หาดสุขสำราญ
ใช่ค่ะ
อำเภอภูสิงห์
ใช่
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟ The Yard Coffee House นะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งอยู่บน เขาเรียกว่าอยู่ที่หาดสุขสำราญนะครับอยู่บนถนนเส้นทางที่จะขึ้นไปยังด่าน พรมแดนช่องสงำนะครับไทยกัมพูชานะครับแต่เราจะเลยด่านตรวจของทหารมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาถ้าเห็นป้ายหาดสุขสำราญนะครับให้เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ จะติดกับเขาเรียกว่าเป็นห้วยหรือเป็นหนองนะครับแล้วก็บรรยากาศดีทีเดียวนะครับนี่คือร้านกาแฟที่ชื่อว่า The Yard นะครับ The Yard Coffee House อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมสั่งเมนู ชากุหลาบนะครับคุณผู้ชมครับ ชากุหลาบมาลองชิมนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดู อือหือแล้วก็จะหอมกลิ่นชาแล้วก็หอมกลิ่นดอกกุหลาบนะครับซึ่งเป็นเมนูที่น่าลองจริงๆครับคุณผู้ชมครับเอาละครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ